ทุกคนเอ้ยไคที่อยู่ทางนอกทางเมืองเาวเฮานี่คิดจะเข้ามาคาสิโนนี่นะไอคิดดีๆีแล้วก็คนที่แบบมีความอดทนเนาะคนมีความอดทนสูงแล้วจึงจะเข้ามาอยู่ในนี้ได้แต่ว่าคันเวียกอื่นนี่ยก็คือโอเคแต่ว่าเวียกคือเพบาเวียกตับเสร็จเนาะเบียกตับเสร็จมันก็เป็นเวียกแบบนั่นนั่นแหละคอยก็เคยไปลองทีนึงมันเป็นเวียกลอกลงคือตัวเมื่อกี้ขี่รถไปอันจะไปตลาดท่นนะไปเห็นอัน พนักงานอยู่ตึกเมืองโรงพยาบาลหันต้นนี้บักหลายคนเบิ่งเขาแล่นนํากลเบิ่งคนจีนแล่นนํากลแบบเจ้าเห็นคันเขาบ่เห็นใครอยู่อันนี้เขาเห็นจักู้ว่าเจ้าสิได้ลงโทษเาดหันต่อไปโคตอีกตนแบบเห็นแล้วแบบเป็นคนลาวเฮาเนาะแบบอยาห้เนาะแบบวยหยังเขาก็วยบ่ได้ก็พากันแล่นเข้าไปในส่วนสรีหันเบิ่งบ่จัก อันลอปพอบจักหัวหน้าขี่รถเลนนำคนบบจักรเองโอ้โหเห็นแบบจะให้เราว่าหัว萝卜จว่าจะได้หัวแบบอยากเข้าไปซอยแต่ว่าเหตอยังบ่อใดฮะนะคันเข้ามาในจุดนี้คันหาบมีความอดทนแต่ยูบ่ไดแต่แต่ว่าเวียกอื่นก็ัะโอเคอยู่แต่ว่าคันเป็นเวียกตบเสร็จนี่ยอมครับว่ามันทุกเนาะมันจะเห็ุให้กดดันมันเป็นเวียกกดดันฮะนะเวียกกดดันถ้าเขาอยู่บ่ไดดก็คือเบบ ใจเขาเอาบุได้ก็ถือว่าบุได้แท้ทเงินกับบได้แทเขาจะออกหาก็คือว่ารักนี่เครื่องบุได้ว่าเห็นกระเจ้าเมื่อกี้คนอีตนแบบประมาณสิบไปคนนี่แหละเล่นเข้าไปในส่วนสลีเบงคนนํามันบักหลายล่คนนะเกียอยู่แถวนั้นนําโอ้แต่อตนแต่อตนนัันลูกลานไผ่เดีย๋ยวยังให้ตำรวจออกมาซอยมาแกไขให้ฮะน,นะเมื่อกี้เันจนแบบคิดว่าจียุทธไทยฮุบก็ คือแบบจะได้พูดเลยอยากถ่ายวิดีโอให้เบิ้งนะแบบตาอีตนมันลูกรานไปย,ยังสิก็เลยแบบกายไปที่ลดกายเลยโอ้ขึ้นในใจจนหดเดี๋ยวนี้แบบมันสั่นมันแบบย่านแทนกระเจาแบบเวลากลับมาในบริษัทเขาจะเอามาลงโทษในใดต่อไปนะคือสภาพะนะคือบางคนก็ทึกไฟฟ้าสดนะบางคนก็ทึกกับขัางบ่ให้กินขา้าวกินนำ้ำอันตรายแท้ๆจะเข้ามาในนี่ต้องคิดดีๆ เฮาก็เคยไปตบเสร็จเทื่นึงออกไปบ่ได้ฮอดเดือนซ้ําก็ออกไปแล้วเป็นเวียกที่กดดันเวียกที่บ่เป็นตาเฮ็ดเนาะฝากถึงคนที่แบบอยากจะมาให้คิดดีๆศึกษาดีๆอยู่ในคาสิโนโนี่นะมันบ่แม่นว่าเออจะปุ๊บป,ปับมาเห็นภัยมาเสร็จทางเฟซท,ทางยังจะเข้ามามันจเข้ามาไหนมันลงมือคือเขาบอกวา่ามือเป็นลงมือจัองซี่มือเป็นลงมือมันเปลี่ยนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเจ เคยมากักโตได้สามเดือนตอนโควิดหันมาเห็ดเวียกก็ถทึกโควิดมาบุกอยู่บริษัทอีกก็เลยเออกลงวลสับสนเห็ดเวียวกบมมีเวลาพักเวลาเสา้านอกจากเขาจะได้ไปกินเขามันแบบอันตรายโดยแฉพเวียกเสร็จเนี่ยคันเวียกอื่นเนี่ยก็โอเคอยู่เมื่อกี้ก็เจ้าตนนี่มันตึกเมย์ลงว่านที่บอนที่คอยเคยไปอยููฮะนะ ไปอยู่ไปกักตัวในสองสามเดือนจะออกมาแล้วเขาบอกว่าใหายใจเขากักตัวหันสี่ห้าหมื่นโยนพุ่นยอมยอมเถื่อแบบนี้คิดหนักขนาดนี้ออกมาได้นะได้เขาเขาปล่อยเลยเขาตีแล้วเข,า,วขาปาล่อยวะตำรวจเราเราเราเลยตำรวจเราสองคนอยู่เอาอยู่ปักประตูฮะโม<อ>เมนต์ เขาเปรียวยังไงกันเขาตีเขาว่าเขามันเขามันนั่งมันค่อยนั่งมาได้นะเพราะนั้นมันค่อยเรีว่ามุกบอลซื้อเนี่ยคือนอนนิ่งอยู่ขนัดนแต่เขาบอกเนี่ยค่อยบอกว่าคือเขาพบ่คยมาจนเอ่ออีกทีคือเราได้แล้วก็จูวเหมือนตกลงให้เขาไปนั่งไปยืนอยู่ขนาดนั้นเขาได้ยินขอถามซื้อค่อยมาซื้อเอง เคยบอกซิวเอ,อวาเคยโวยังสวยเนี่ยวคือวีนนี้บรบิษัทเป็นบอดี้เราจึงออกมาชะดบุหลายคนจีที่ตำรอกถามว่าเป็นไหตีเขาว่าจูรากบพอนงองเงินสุดดำเด็กตัวนั้นนั่ลงปอยัเนเนี่ยเล่นไปเม็ดเนี่ยตรวดเราเห็นดูตงรอจถามว่าจุดจุดใดจุดใด้แี่ ว่าเออลงสุดด่าแต่เขาขล้บไปไม่ดอว่ามเนเอเขายืนแค่เราแค่นั้นเมานรน้าเลือกอะไรเขายนงมาตีใครเอามือทั้งเอาแขนทั้งสองเราเอาขาขวตีแล้วไปเอาแขนเอาเออเอาแขนแล้วเอาขาไปจึงแบบไ่ึกลำตัวมาเงี่ยเ้วแขนนั้นแขนต้องใช้คิดวาหัก มันส,นสุบมันเหล็กอะฟาะ้าเหล,ล,ล็กอะเอาเล็กฟ้าเลยเราเอาเต็ทนทใชาโฟกโฟกโซเชียลเซนใบอะไรเนะอาจารย์เ <C oughs> าสิทั้งที่หลายคนเจ็บมัน,นเขาไม่มส่วน โมไฟคนหนึ่งที่ว่าถึงนักสุดเมื่อกี้มาด้ยกันแล้วก็อันอีกคนหนึ่งมออกไปแล้วนที่มันเหมืนยอดในบริษัทนั้นห้าหมื่นดอลลาร์เขาเเอามันไปจนจีนที่จนหลาแล้วก็คนม้ำดำนดบริษัทเน่ยช่อว่งอกิ่ยม้ยอมเม้นอมเมช่วย Amém. Oh.